สวัสดีวันหยุดยามมื้อเช้าวันอาทิตย์เด้อพี่น้อง มื้อนี้มาเปิดถังนะครับ เผาถ่านไว้เมื่อคืนนี้ ถังที่สอง ถังแรกโอเคครับ บัดนี้ถังสอง มาถ่าเบิ่งผลงานว่าสิเป็นเถ้าหรือเป็นถ่านพี่น้อง เปิดเสร็จแล้วพี่น้อง มาดูผลงาน Pek Channel กัน ผลปรากฏว่า ชืบโอ้โห ขนาดอันนี้มันนะครับนี่ ดูกมันนะครับนี่ นี่ ดูกมันของจริงครับ สุด มาตรฐาน เก่ง